หมดฟืนแล้วใช่ไหมปลอดภัยสัทีนะลูกนะลูกคราวนี้ก็ถือว่าเป็นการฟาดเคราะแล้วกันนะแล้วต่อไปเนี้ลูกก็จะมีแต่ความสุขลูกค่ะคพ่อ ขอให้ทุกคนมีความสุขมนก็ดีใจแล้วล่ะค่ะอายันนี่นี่มาแล้วลูกหายไวๆวนะสจิมูน<ะ>คุณแม่ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความรักเนี่ยยิ่งอยากครอบครองเท่าไหร่มันก็ยิ่งสูญเสียมันคือความเห็นแก่ตัวไม่ใช่ความรักการเสียสละปัญหาคือความรักที่แท้จริง ขอบคุณนะซาซิมอนเธอทำให้หัวใจของฉันหายมืดต่อสักทีขอบใจนะลูกขอบใจลูกจริงแย่เนียรู้ไหมหนูไม่เคยสูญเสียครอบครัวเลยนะมีแต่ได้เพิ่มขึ้นมา แล้วทุกคนก็รักเนตรมากด้วยนะมาพี่เนตรลงไปลงไปไหมเนี่ยลงไปไหม พักินข้าวก่อนเถอะจ้ะไม่เป็นไรอจาจารคือพี่ยังไม่หิวงั้นเดี๋ยวดาวยกมาให้กินที่นี่ก็แล้วกันนะจ้ะขอบใจจ้ะจ้ะ เรื่องมากจริงๆเลยคนอื่นเขากินข้าวกันในบ้านนี่ต้องเอามาประเคนให้ถึงที่เนธ <c oughs> เอา มองอะไรหล่ะรีบๆกินเ,เขาสิฉันจะได้แต่ลึกเธอนั้นชึงบอกบางเมื่อฉันได้บังเอิญเห็นตาภาพที่ใครๆไม่มีทางได้เจอเห็นเธอเจ็บ ไม่เคยไม่เจ็บน้องเธอค <น S 1> อุณกลับมาหาผมจริงๆด้วยทรับน้ำตาที่ไหลก่อนมันจะไหลลงไปที่ใจเพราะฉันมันใจอยากจะทำให้เธอให้โอกาสฉันได้ทำ เธออยากเป็นที่พาให้้้เธอนนนัไไดมบทครับผมดีใจมากเลยนะที่คุณเข้าใจผมแล้วคุณก็กลับมาหาผมแต่ว่ามันน่เกิดจะสายไปแล้วใช่ไหมไม่หรอกครับไม่มีคำว่าสายสำหรับการที่จะเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวก่อนนี่คุณยอมรับแล้วใช่ไหมครับว่าคุณรักผมอะก็ถ้าไม่อย่างนั้นฉันฉันจะมาไม่เล่าโอ้โหไม่ได้สิผมอยากได้ยินจากปากคุณอะ่ะผมไม่อยากคิดไปเองคนเดียวอีกแล้วนะนายไม่ได้คิดไปเองเหรอ ฉันรักนายนาจากนี้จะมีเพื่อนเดินปล่อยฉันได้รักและห่วงใยความรักไม่ขออะไรมากมายแค่ได้ดูแลคนที่รักเท่านั้นให้ ลบเลเจอบแต่งปันเรื่องราวที่เจอไม่ให้เธอเน็บหนาวในใจขอฉันเป็นคนดุลของเธอ ติชมได้นะคะครับผมขอบคุณค่ะที่มาอุดหนุนค่ะมีอะไรเล็ยใกใช้ได้นะครับขนเราคนน้ช e ิวาสวัสดีครับร้านฮาจิเมะยินดีต้อนรับแขกผู้มเกียรติทุกท่านครับผมและทางเรานะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่เลือกใช้บริการร้านของเรานในโอกาสพิเศษค่ะ สองคนเนี่ยเขาเหมาะสมกันจริงๆเลยนะใช่ใช่ค่ะเหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่นเลยนะคะอะไรไงี้ยต่อไปนะก็วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับทางร้านของเราเลยจัดโปรโมชั่นพิเศษพิเศษขึ้นมาสำหรับทุกท่านที่ยังมีความรักในหัวใจครับรู้หรอมีนะ เครื่องบินพร้อมแพ็กเกจฮันมูลสุดหรูที่เวนิสค่ะเฮ้ยโอ้โหเอเอคุณอ ah ุ๋นคุณเคนครับคือผมอยากได้ครับผมต้องทำยังไงบ้างไม่ยากเลยครับเพียงแค่คุณชนเนี่ยบอกรักเนตรแล้วก็ขอเนธแต่งงานด้วยนะฮะพราะนี้สิบกิเศษก็จะเป็นของคุณชนแล้วครับจริงเหรอครับอ้หนี่้ามทำอะไรบ้าๆอย่างที่เคนพูดนะเฮยขอเลยบอกเลยบอกเลย รักคุณนะแต่งงานกับผมนะครับนะครับค่ะเฮ้ย ดูแล้ว claro> น้องพบโอ้โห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 นี่มาแบบนี้เลยนะนี่ครับโหแล้วพวกที่แต่งงานแล้วนี่ก็หมดสิทธิ์อะสิสิทธิ์นั้นยังมีอยู่ค่ะแค่บอกรักดังดันกับคู่ของคุณค่ะแล้วทุกคนหรือเปล่าเนี่ย คุณมนครับผมรักคุณมนนะครับมนก็รักคุณค่ะ นี่ ality, oh. ตาพ่อบ้างแล้วนะลูกนวลอยากไปอิตาลีกับเข้าบ้างไหมผมก็ยังคงทักคุณอยู่เสมอตลอดไปค่ะนวลก็รักคุณค่ะ อะไรกันงงเขาบอกรักกันหมดแล้วว่าเหลือคนเดียวนี่ตชนลูกพ่อเราอะนะถ้ากลับมานล้แม่จะเรื่องหน้าดูเลยเนี่ยไมต้องเป็นหวงครับยังไงเจ้าภาพก็ต้องได้ไปอยู่แล้วล่ะครับรเพราะว่าเจ้าของโปรเจกต์เนี้ยคือคุณชัดชัยครับ เหรอแล้วที่หายไปนี่นะคะเพราะว่าไปจัดเตรียมทุกหญ่างไปทางนู้นค่ะเพื่อเรารับพวกเราทุกคนเลยค่ะใางต้องไม่เป็นค่ะเธอวันใดฉันคงขาดเธอ อยากให้รู้ว่าเธอเป็นเหมือนลมหายใจต่อชีวิต